สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Paulahway จะมารีวิวไมโครโฟนนะคะ ซึ่งเป็นไมโครโฟนราคาถูกนะคะ เป็นไมโครโฟนที่ติดอยู่ตรงนี้ นะคะ ติดอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยไมโครโฟนเนี้ยใช้มาประมาณสองวันและสอง สองสามวัน รู้สึกจะ สองสาม คลิปด้วยนะคะ ปรากฏว่าเข้าใจว่าไมค์อ่ะมันเข้ากล้อง แต่จริงๆแล้วคือมันไม่ได้เข้านะคะ เวลาคนฟังเขาก็บอกว่าเสียงเบาเสียงเบาเราก็งงว่าก็เราใช้ไมค์แล้วอ่ะทำไมยังเบา แล้วก็ปรากฏว่าเวลาที่เราฟังอะค่ะ เราฟังจากโทรศัพท์มือถือเราเองแล้วก็บ้านเราอ่ะก็ ก็เป็นเสียงก้องๆแบบเนี้ย ก็เลยเข้าใจว่าเป็นไมค์ที่เสียงดัง เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปนะคะ รีวิว ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมเราเดินไกลจากกล้องแล้วเสียงเราอ่ะมันไม่ได้ยิน ก็เลยมานั่งพิจารณาดูน่าจะเป็นที่เสียงมันไม่ได้เข้าไปนะคะ BOYA นะคะ ไมค์ตัวนี้ชื่อว่า BOYA BY-M วัน นะคะ พบว่า มีโทรศัพท์หลายรุ่นหลายเครื่องเลยที่ที่ใช้ไม่ได้ หมายความว่าไม่รองรับอะค่ะ ไม่รองรับ เจ้าเสียงจากไมค์ตัวนี้ที่จะเข้าไปในโทรศัพท์เราศัพท์ทางเทคนิคนี้ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอะนะคะ ก็เลยไปเปิด คลิปแล้วก็ถามน้องที่รู้จักกันนะคะ ที่เขาทำคลิปมาหมามีทรายนะคะ เราก็เออปรึกษาเขา ปรากฏว่าเขาก็แนะนำว่าการที่จะใช้ ไมโครโฟน BOYA BY-M วัน ได้เนี่ยจะต้องอัดคลิปผ่านจากแอป Open Camera นะคะ จะต้องอัดผ่านคลิป Open Camera แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะคะ เข้าไปตั้งค่าตรงจุดสามจุดเข้าไปตรงที่ Video Setting แล้วก็เข้าไปตรงที่ Audio นะคะ แล้วก็เลือก External Mic หรืออะไรเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น พอคลิปนี้คิดว่าน่าจะเสียงดังละนะคะ ไมค์ตัวนี้ซื้อมาจากร้านใน Shopee นะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง อยากจะเอามารีวิวเพราะว่าเชื่อว่าช่วงนี้คุณครูอ่ะจะต้องหาซื้อไมค์เพื่อที่จะไปทำการสอน เขาบอกว่าไมค์ดีๆอะค่ะที่ที่สามารถตัดเสียงได้ราคา สองพัน กว่าบาท ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าถ้าเราอยู่ในห้องทึบเดี๋ยวจะให้ดูห้องนะคะ ให้ดูห้องด้วย ห้องทึบนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างกระจกแง้มแวมไว้ เปิดห้องกระจกทางนี้ไว้นะคะ แล้วก็มีพัดลมหนึ่งตัวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะเดิน เดินออกไปข้างนอก สายเขายาวมาก นะคะ สายเขายาวมากเขาเขาเขียนไว้ที่เว็บเขาว่าสายยาวประมาณหกเมตร อันเนี้ยสำหรับคุณครูพละ นะ พอดีมีเพื่อนครูเป็นครูพละ ก็เผื่อว่าครูพละเขาอาจจะต้องแบบว่ามีกิจกรรม ที่อยู่ห่างจาก อยู่ห่างจากกล้องนะคะ นี่นะคะ ก็ผู้ฟังก็ลองดูว่านี่ออกมานะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็เสียงข้างนอกก็จะมีทั้งเสียงนกนะคะ เสียงจิ้งหรีด เสียงแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็จะมีเสียงรถอยู่ไกลๆ ไม่ทราบว่าออกมาจากห้องที่เป็นเสียงธรรมชาติแล้วจะเป็นยังไงนะคะนะเผื่อคุณครูจะได้ดูเอาไว้นะคะว่าเออถ้าเราอยู่ห่างจากกล้อง มันตัดเสียงรบกวนได้ไหมก็พบยากพบว่าถ้าเนี่ยเดี๋ยวจะเดินผ่านพัดลม ก็ลองดูว่าได้ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าถ้ามันตัดเสียงรบกวนได้บ้างแล้วเสียงเราดังพอก็ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะนะคะอ่าคุณครูลองไปพิจารณาดูกับราคา สองร้อยห้าสิบ บาทไม่มีขายนะคะ เราไม่ได้ขาย เราเอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะนะคะ คุณครูจะได้มีอุปกรณ์นะคะสำหรับการทำการสอนออนไลน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เข้าสู่สภาวะที่เรายังต้องระมัดระวังกันอยู่เนาะแม้ว่าเขาจะผ่อนคลายนะคะ ลองใช้ตัวนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ วันนี้รีวิว BOYA บี วาย เอ็ม วัน ลองเข้าไปค้นหาดูใน Google เลยนะคะ ก็เผื่อว่ามันจะขึ้นมา มีร้านไหนอาจจะมีถูกกว่านี้ก็ได้คุณครูลองเลือกดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ